สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดินแดนตัวเลข น้องๆ รู้ไหมว่าตัวเลขแต่ละตัวอ่านคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษว่ายังไง ถ้ายังไม่รู้ พี่จะสอนเอง ไปฟังกติกากันเลย พยัญชนะจะเป็นสีส้ม สระจะเป็นสีฟ้า น้องๆ ไม่งงกันใช่ไหมคะ งั้นไปลองอ่านคำแรกกันเลย หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง หนึ่ง O N E
One, one.
สอ อ งอ สอง สอง T W O
Two, two.
สอ อา มอ สาม สาม T H R E
Three, three.
สอ อี สี ไม้เอก สี่ สี่ F O U R
Four, four.
หอ อา หา ไม้โท ห้า F I V E
Five, five.
หอ โอะ กอ หก หก S I X
Six, six.
จอ เอะ ดอ เจ็ด เจ็ด S E V E N
Seven, seven.
ปอ แอ ดอ แปด แปด E I G H T
Eight, eight.
กอ เอา เกา ไม้โท เก้า เก้า N I N E
Nine, nine.
สอ อิ บอ 10 10 T E N
10, 10.
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ อ่านกันได้ไหม หากน้องๆ ยังอ่านไม่คล่อง มาฝึกอ่านกับพี่เยอะๆ นะคะ